NaLyn_kids
มารับชมตอนต่อไปกันเลยนะคะ
ตอนหน่อยในนี้ใช่ไหม
นี่ ใช่ค่ะ ดูพี่นะคะ พี่คนนี้เขาจะเล่นด้วย ตอนนี้นะคะก็ขึ้นไปบนหอคอยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆนะคะ ว่าป๊าป๊าอยู่โซนไหน เห็นไหมเอ่ย โอ้ภาพอาจจะย้อนแสงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ไปอยู่ฝั่งนู้นเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นหอคอยแล้วก็ตอนนี้ป๊าป๊าขึ้นไปอยู่ด้านบนสุดแล้วค่ะ มีกำลังใจเยอะแยะ <laughs> เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยให้คำแนะนำว่าเราต้องปฏิบัติตัวยังไงกันบ้าง นี่ อันนี้เจ้าหน้าที่เขาไปแล้วนะคะโน่น เขาจะข้ามแม่น้ำไปฝั่งโน้นเลย อันนี้พี่เขาค่ะลูก
แล้วป๊าป๊าล่ะ
โน่นป๊าป๊าของเราอยู่ด้านบนค่ะ
หนูห่วงป๊าป๊าหนูตกจังเลยอ่ะ
ดู เด็กน้อยสองคนมาให้กำลังใจป๊าป๊ากันนะคะ เดี๋ยวเราแพนกล้องขึ้นไปดูป๊าป๊ากันต่อเลย เราตามป๊าป๊ากันไปเลยนู่น นู่นเห็นไหมคะ
หนูเปิดออกน้ำไม่หนู
<laughs>
แม่ขามีจระเข้อยู่ข้างในน้ำไหมแม่ขา
ไม่มีค่ะลูก
มีอะไรอ่ะ
มีแต่ปลา ปลาปลาตากลม
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า ตอนนี้ป๊าป๊าของเราก็ถึงฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าก็จะห้อยจากฝั่งนู้นกลับมาฝั่งนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวเรา นี่ ป๊าป๊ากำลังห้อยกลับมาแล้วค่ะ พี่นาอย่าเข้าไปค่ะ ออกมา นี่ ว้าว ใช่ค่ะ แดดร้อนนะคะ พากันวิ่ง วิ่งไปดูมา อ๋อ ตรงนี้เป็นจุดที่เรานั่งรถรางมานะคะ เขานี่ไงที่เขามาส่งเรา มีฮักอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีวงเวียนนะคะ
แทนรู้ไหมครับว่าการขี่ม้าเขาขี่ด้านไหนคะลูก ขี่ข้างไหนคะ
ขี่ข้างไหน
การเข้าหาม้าให้ถูกต้องคือเข้าด้านซ้ายนะครับ แล้วและตูดของม้าถ้าเราไม่ได้ออกเสียงรอยแล้วเขาจะไปจับแบบนี้เขาจะเตะ
อืม
นะ ปึ๊บเข้าด้านซ้ายของม้าปึ๊บ ปึ๊บจับตรงนี้ค่ะ
นั่งตรงๆนะคะ
นั่งตัวตรงขยับไปด้านหน้านิดนึงยืดอกขึ้น
ยืดออกขึ้น
ยิ้มหน่อย
<laughs>
รู้ไหมว่าม้าไม่ชอบเด็กที่ขี้แย ม้าชอบเด็กที่ร่าเริง
อ่า
สบายมากค่ะ
พี่นายต้องยิ้ม
ยิ้ม
หนูเคยขี่ม้าแล้วค่ะ
ยิ้ม
ไปเลย
โอเค
กอดดีๆนะคะ
กอดดีๆนะคะ
ไม่เป็นไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
ไม่กลัวลูก
คุณลุงจับอยู่คุณลุงจับอยู่
ไม่ต้องกลัว
พี่ม้าเขาไม่ให้เราหล่นหรอกค่ะลูก
จับแบบนี้จับแบบนี้เดี๋ยวตามบอกจับแบบนี้ปึ๊บ นั่งตัวตรงๆ relax ก่อน relax ก่อนรอบแรก relax ก่อน ผ่อนคลายก่อนผ่อนคลายก่อน
พี่ม้า ยิ้มหวาน เขาเรียกว่าม้าหมุนใช่ไหมลูกเนี่ย
ใช้ถ่านนะ ใช่ไหมลูกใช่ไหม
มาใส่ถ่านนะลูก
เอาลองบอกให้มันหยุดก่อนดิบอกเสียงโวดิ
งึกหน้าตามงึก งึก
โว เอาบอกให้มาเดินดิ กระดกลิ้นดิกระดกลิ้น อีก
แกะทำไมล่ะลูก
บอกให้มา
เอาติดไว้เอาใส่กระเป๋ากางเกงไว้
หยุดที่โวดิ โวโว
อ่าเก่งมากลูก
ม้าฟังเห็นไหมม้าเชื่อฟัง
โอ้ ลิ้น
น่ารักไหม
ชอบไหม
น่ารักไหมลูก
ชอบมาไหมไม่ชอบ ลิ้นกลัว
น่ารักมากเลย
ถ่ายเป็นรูปด้วยนะคะ
คุณน้องขี่ไหม
ไม่ขี่ค่ะ
เอาอะไรเนี่ยลูกสัตว์สะบัดหน้าแล้วค่อยหมกหัวเนี่ยเอาอะไรเนี่ย
<laughs>
เอาสักอย่างดิ
ม้าหมุนไม่เข้าไปนะลูก
อ้าวเริ่มแล้
เริ่มวิ่งแล้ว
ว เอาโวก่อนโวก่อนโว เห็นไหมเนี่ยหนูบอกได้นี่ไม่ต้องกลัวหรอกสั่งมาได้แล้วเอาโว้อย่างเดียวโว้
ว้า
บอกให้มาเดินดิ เฮ้ย
เดิน
ตอนนี้สับสนอยู่
น้องตบมือให้
สับสนอยู่สับสนอยู่
ตบมือให้พี่สิ
ตบมือให้พี่นะ
เออเก่งมาก
สุดท้าย
ข้อสุดท้ายแล้ว
แล้วอ้าว ออกเสียงให้ม้าหยุดดิ
ว้า
โอ้ยแหงโว้ยแหงเอาโว้ โอเคถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปกันลูก
โอเค
ถ่ายรูปหันหน้ามาลูกสวยๆเอ้
ถ่ายรูปกัน ว้า
หนึ่งสองสาม
วปูนปูนปูน <laughs> จะพาไปไหนครับรถไฟ จะพาไปชมสวนเหรอ ข้างๆเป็นอะไรคะ หมา หมาหรือม้า หมา
ให้คนละอันนะลูก
โอเค ดู มีลูกค้าแล้วนุ่นข้างหลังพร้อมแล้ว
ตอนนี้เราไปขี่รถไฟนะคะรอบ
หนึ่งสอง <laughs> นี่
มีหมูแตงโมด้วยเหรอ
เหรอ
หมูแตงโมใช่สตรอเบอรี่
มีไอรอนแมนด้วยอู้มีหมูปีศาจ
หมูวิเศษ
แม่เป็นหมูตัวนี้ได้ไหม
หมูชมพู
หนูอยากเป็นหมูตัวนี้อ่ะ
โอเค อันนี้หมูอะไร
หนูอยากเป็นหมูนี้อ่ะป๊าป๊า
อ่ะถ่ายคู่ดิ หนึ่งสอง
โอ้โห หมูกัปตันอเมริกา
ลินเอาหมูตัวไหนลินชอบหมูตัวไหน เลือกเอาเลยเร็วเลือกเอาเร็ว
หนูชอบหมูสองตัวเป็นหมู
เอามาถ่ายรูปกับหมูตัวนี้เร็ว ลินมาเร็ว
ว่าชอบหมูตัวนี้ไหม ตัวนี้อ่ะ ป้าน้องชอบหมูตัวนี้อ่ะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
หันหน้ามายิ้มหวาน
<laughs> ไม่ให้ขี่ไม่ให้ขี่
ป้าหนูชอบหมูอีกตัวหนึ่งนะ
หนึ่งสองสาม
สำหรับใครนะคะที่อยากมาเที่ยวที่ PC Cowboy จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ก็สามารถเข้ามาเที่ยวได้เลย เขาเปิดวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยเนาะในส่วนของค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่ก็คือ 200 บาทสำหรับเด็ก เด็กคนนี้ พี่ลันนานะคะ 100 บาท แล้วก็น้องนิลินนี้ยังเล็กอยู่ค่ะ เขาให้เข้าฟรีนะคะสำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเขาก็คิด 100 บาทเช่นเดียวกันค่ะ ที่นี่ มีสัตว์มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
นก
นกใช่ไหมคะ นกกระจอกเทศ นกยูงใช่ไหม
แล้วก็นกแก้ว
นกแก้วโอ้โหแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องเล่นนะคะ หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นรถ ATV นะคะ
ดูนี่
รวมในส่วนของ 200 ที่เราจ่ายไปถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยค่ะ กับการมาเที่ยวที่นี่ โอเคสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเหนื่อยกันแล้วใช่ไหมคะลูก เหนื่อยไหมเหนื่อยมาก
เด็กๆนิ่งเลย โอเค
ขอตัวไปทานไอศครีมก่อนนะคะ นี่เราก็ได้ไอศครีมน้องโพมา เดี๋ยวเราไปทานกันนะคะ หาที่เย็นๆทานกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
NaLyn_kids ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง NaLyn_kids ด้วยนะคะ บ๊ายบาย